เอาแบบ พอมีประโยชน์กับร่างกายก็พอนะคะ เยอะไปบางทีมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ มันเกิน เกิน มันกัดค่ะ กาแฟแก้วหนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีนะคะ บรรเลงเลยค่ะ อ่ะลูกอยากทานใช่ไหม ลูกชอบใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะแม่ให้ ของที่ลูกชอบอ่ะ แม่บำรุงบำเรอลูก แล้วก็ไม่ต้องมาขอแม่อีกนะ แม่บำรุงบำเรอลูก <laughs> บำรุงบำเรอ ใส่ซอสแม็กกี้หน่อย อร่อย กระหน่ำไปพริกไทย มีประโยชน์กับร่างกาย สองลูกพอแล้วค่ะ พอพอเพียงกับร่างกาย อืม อร่อย ทานได้ทุกวันเพราะชอบ ชอบทานไข่ดาว แต่มากกว่าสองลูกก็ คลื่นไส้แล้วนะคะ สองลูกนี่กำลังดี ปกติลูกเดียว อันนี้ต้องให้ลูกสาวด้วย ไข่แดง ลูกสาวบอกคุณแม่คะไข่แดงลูกเดียวไม่เพียงพอสำหรับลูก คุณแม่ต้องเพิ่มเป็นสองลูกนะคะ หนูทานแต่ไข่แดงค่ะคุณแม่ จ้าลูก สวัสดีค่ะคุณเล็ก <laughs> สวัสดีนะคะ เจอกันแต่เช้าเลยค่ะ <laughs> ทานไข่ด้วยกันค่ะ <laughs> ทานไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปตลาดค่ะ <laughs> ต้องไป ไปจ่ายตลาดค่ะ ในตู้เย็นไม่มีอะไรทานเลยค่ะ ทานไม่เป็นค่ะ อืม สวัสดีนะคะ มาเยี่ยม <laughs> อยู่นี่ค่ะ ทานไข่อยู่ <laughs> เอาไข่แดงให้อยู่เนี่ย <laughs> สวัสดีพี่เล็กก่อน สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ หนูทานไข่แดงอยู่ค่ะ <laughs> ก้มหน้าก้มตาทานไข่แดง สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่เขา สวัสดีค่ะคุณพี่ขา ขอบคุณนะคะ ที่คุณพี่มาเยี่ยมคุณแม่หนู <chuckles> เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง <chuckles> น่ารักใช่ไหมคะ <chuckles> สวัสดีคุณพี่ คุณพี่ขา สวัสดีค่ะ หนูห่วงแต่รับประทานค่ะ หนูไม่ห่วงอะไรเลย หนูห่วงแต่รับประทานอย่างเดียวค่ะ <chuckles> ปกติไข่แดงแค่ทานไข่แค่ลูกเดียวก็พอไม่ทานอะไรเยอะ เพราะปกติเน้นกาแฟ แต่คราวนี้ลูกเขาต้องไข่แดงสองลูก <chuckles> หนูต้องไข่แดงสองลูกค่ะคุณแม่ขาหนูต้องการให้แก้มหนูแดง <chuckles> แต่คุณพี่เขาชมหนูว่าน่ารัก <chuckles> ขอบคุณนะคะ <chuckles> อย่าลักหนูไปไหนนะคะ หนูอยากอยู่กับคุณแม่ <chuckles> อย่าลักหนูนะคะ อย่าลัก อย่าขโมยหนูไปนะ <chuckles> ทานทานไข่แล้วก็ทานกาแฟ อ่ะอ่ะกาแฟ กินกาแฟ กินกาแฟด้วย <chuckles> <chuckles> ขอบคุณนะคะ มาคุยกัน เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราอยู่ด้วยกันแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะคะ เดี๋ยวต้องไปตลาดต่อ